ผมเรียนจบปริญญาตรีนะเป็นวิศวกร การทำไร่ทุกคนก็สามารถทำได้มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่ต้อยต่ำ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะหาเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกัน ข้างหน้าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงงานผมจะเหลือเยอะเหมือนเดิมไหมแต่ผมตอบได้อย่างเดียวคือลูกค้าต้องได้งานที่มีคุณภาพ ผมวิสาชูวงศ์หรือคนรู้จักในนามวิศวะชาวไร่ครับ มีความผูกพันกับรถไถตั้งแต่เป็นเด็ก เมื่อก่อนก็ไปรับจ้างขับรถไถเขาก็แก๊กแม่ก็บอกว่ามาหางานทำแถวบ้านดีไหมวันหยุดเสาร์อาทิตย์กลับมาดูแลบ้านอะไรบ้างตัดสินใจซื้อรถไถเพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วก็มาทำร่วมกับพี่ชายช่วยกันทำการทำเกษตรเราจะทำแบบล้าหลังไม่ได้ละ เราก็ต้องทำแบบที่พัฒนาทันสมัย ผมคิดง่ายๆเลยลูกค้าต้องได้งานที่มีคุณภาพลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ มันมีของลูกค้าอยู่แปลงหนึ่งมันเป็นหินฝังใต้ดิน ประทับใจม้าบินไปชนหิน ใบธรรมดา บี้แต่ไม่แตกแต่มันบี้แต่ใบโบรอนยังไม่เป็นไรอยู่สภาพเดิม แล้วก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าใบโบรอนจะคมกว่าด้วยนะ ผมเรียนจบปริญญาตรีนะเป็นวิศวกร เขาก็จะพูดกับเราว่าเรียนมาแล้วทำไมไม่ไปทำงานหมดตังค์ตั้งหลายแสนไม่ไปนั่งในห้องแอร์สบายๆเงินเดือน 2-3 หมื่นแต่ผมตอบได้อย่างเดียวคือ การทำไร่ทุกคนก็สามารถทำได้มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่ต้อยต่ำมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะหาเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกัน ผมวิสาชูวงศ์หรือคนรู้จักในนามวิศวะชาวไร่ครับ เปลี่ยนใจใช้ม้าคุ้มค่าทุกการไถครับผม